สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ตลาดจอมนางนะครับพี่น้องอ่ะแดดนิดหนึ่งเนาะนะครับ นี่3 โมงกว่านะ3 โมงกว่า ตลาดเริ่มคึกคักแล้วนะครับพี่น้องของกินเยอะเลยนะครับของกินเพียบเลยเพียบเลย นี่นะครับ เพราะว่าคนกลับมาตั้งขายตั้งว่าเตรียมตัวตั้งแต่บ่ายตั้งแต่บ่าย 2แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เข้ามา3 โมงกว่าเกือบ4 โมงก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ เดี๋ยวแลงกว่านี้จักหน่อยก็แห่งคนแห่งหลายนะเพราะว่าเลิกงานกันนะครับ อันนี้เข้ามากันก่อนนะเพราะว่า หิวข้าวนะอยากกินอะไรบ้านๆนี่มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเพื่อกับโอ้ดอกแคเดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดโอ้ดอกแค
บัดนี้มือที่สองมาโทรศัพท์แม่ตกใจอีกกระทั่งอันเสมอกัน
ปลา
เออ
ปลา
แอดมิน
จ้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับฝากติดตามครับ
ครับครับ
จ้านี่แหละ
เสียอยู่ตลอด
จ้าขอบคุณครับอยู่บ้านไหนครับพี่
อยู่สังกีใช่รัตนวาปี
อ๋อยุทธนะอ๋ออ๋ออ๋อทางพุ่นก็ได้เมืองน้ำกันอ๋อได้เห็นหน้ากันทางรัตนะเออเออเออเดี๋ยวจะไปรอทางพุ่นอ๋อมีคนบอกอยู่เมื่อนั้นผมไปทางรัตนาอยู่แต่ว่าบ่ได้คุ้นว่าบ้านไหนเป็นบ้านไหนนะครับเลยบ่รู้เขาว่าเลยไปบ้านทางพระบาทนาหงแนว
บ้านดังๆของนึงนั่นแหละ
แต่อ๋ออ๋ออ๋อบ้านแดงดังๆนั่นนะโอ้ได้ตอนไปซื้อนั่นตอนไปซื้อน่ะบ่ถือแล้วเขาได้
ช่วงหลัง
หลังๆบ่ได้แล้วครับหลังๆบ่ได้แล้ว
เขาไปเฮ็ดกัน
จ้า
ข้าวละ
จ้าจ้าครับขอบคุณนะครับในกับข้าวแซ่บละเขาจะเอาเอียงดี อยากกินปนเนาะเอาปนจ้าคุณแม่ปน
เอาป่นเอาปลาหรือป่นกบคะ
ป่นปลาป่นกบเอาป่นปลาครับ
เอา10เนาะหรือ20
เอา20จ้า
เอาเอ็นอิวแม่ก็เลยได้บอกมา
นี่ครับเป็นแต่แซ่บแล้วก็แกงขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็ก
ว่าคนหลาย
เป็นแนวเป็นแต่แซ่บ
เมื่อหลังคากับเมื่อก็เขาก็ไหน ต้องการแบบนี้เราใส่เอาไปลบร่องเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นป่นกบจ้าป่นกบป่นกบป่นกบมีป่นปลามีซุปนะครับ เอาแกงขี้เหล็กน้ำครับแม่แกงขี้เหล็กจ้านี่นะครับ
จะเป็นคน
ได้กินข้าวจ้าโอดอกแคนะครับ
นมเย็นแก้วเล็กบ้านค่อยเอามาก็ได้
อืมเห็ดเห็ดเห็ด จ้า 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 ข้าว ข้าวจี่หอมๆครับ อืม โอ้
จ้างมันสิมาซอยของซอยเลยเด้อ
จ้า
ลูกจ้างมา จะได้เงิน
อืม อืม ของหลายนะของหลายของหลาย จ้า
บ่มีว่าวมาได้
ดอกใหญ่ๆนี่ล่ะ
บ่ได้ว่าเว้าหยอกเล่นอยู่เนาะ
อืม โอ้ปลาปลาปลา
มาพอน้อย
อืม
ให้แน่ซื้อให้แน่ ขายให้ได้หลายดอก อยากขายเอาวะไม่แพงเอาบ่
จ้า อืม
แต่ไปต่อกับปลา
จ้าปลาอหย่างก็ครับปลามันหมูบ่ครับ
อันนี้ปลา เก็บไก่
ปลาเขียบไก่
ปลาหมูมันจะเป็น
อ๋อ
อีกอันนึง
<laughs> จ้าปลาหมูเป็นอีกอันหนึ่งอ๋ออันนี้ปลาเขียบไก่เออจะเป็นปลาหนองปลา นี่ปลาเห่านะครับ
แตกก็เอานะ
อืมอันนี้มัน
แถมมันมีลมตายไม่กูจะตีเนาะมันตายนี่
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs>
ว่ามัน ดึกดักดึกดักอยู่
แถมเราบ่ได้ยิงหลัง
นี่นะครับก็เริ่มมากันละ ไก่ทอดไก่ทอดก็น่ากิน ไก่ทอด
แถมหาอันเด้อ
อ่า อืม เออ เริ่มมีผัก จากริมโขงมาขายนะครับ โอ้ทางนี้ก็มี เออมีเจ้าขายกับข้าวใหม่ๆมาขายเรื่อย
เขียนไปเขียนมากันหลายตาแล้วก็
ๆอื มจ้า หลายอย่างหลายอย่าง
โอ้เบี้ยมันเกิดอยู่เดี๋ยวแม่กี้มาให้ใกล้ๆ
เอายายถอยก่อน
จ้า เวฟชูเวฟ เริ่มคึกคักคึกคัก โอ้มาเอา ก็ได้ยาวไปทางพุ่น ถ่ายไม่ได้ก่อน อยู่ที่ตลาดชุมชนบ้านหนองเรือคำนะครับพี่น้องมาคำแน่กะเดี๋ยวนี้มันหนาวแล้วมันค่ำเร็วนะครับพี่น้องแวะมาซื้อกับข้าวนะครับมาซื้อกับข้าวนะครับหาแนวกินแรงนะเราก็รอไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอะไรมาทางนี้โดดแล้วนะครับพี่น้องนะ เพิ่นก็เป็นตลาดคึกคักกับข้าวมีร้านกับข้าวเพิ่มเติมหลายร้านเลยนะครับงานนี้สำรวจตลาดมาแล้วนะครับ นี่มีร้านนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับ มีหลายอย่างก็จะแซ่บ <laughs> จ้า อืม อ๋อ คั่วกลิ้งบ่ครับเดี๋ยวจะเอาถุงหนึ่งครับคั่วกลิ้ง เออเป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บ
แกงไตปลา
มีหลากหลายคั่วกลิ้งแกงไตปลามีอ่อมมีแกงส้ม
อ้อมอย่างไรนะ ตอนที่โต๊ะหมูมันตั้ง้ทานมันแบบนุ่มไป
พะโล อืมครับ จ้าถุงเท่าไหร่ครับ
ไม่เอาเลย
จ้า
ไม่เอา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว หาเงินก่อนนะครับแล้วก็
แกงส้ม อะไรผัดที่กับต้มหมู
20 บาท นี่นะครับ20 บาทนะครับจ้าได้แล้วหนึ่งอย่าง
คนเดียว
นี่นะครับ
ถ้าเอาอันนี้สิเธอก็ซื้ออันนี้สิอ๋อมีกระเป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับเอง <laughs> ครับมาเมืองกับข้าวครับ ดูกับข้าวสุกอันนี้มีผักนะครับเมื่อกี้ อุดหนุนผักเพิ่นไปแล้ว
ตอนเย็นขาย
แม่นจ้ะ
จ้า
ไป
มีหลายอย่าง อ๋อจ้า
จ้า
แล้วมึงนะครับเอง
ออมปลาตองหมูเค็มต้มแซ่บไส้หมูค่ะ
หมูเค็ม ปลา
ถุงละ 20 บาททุกอย่างเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ต้มจืดวุ้นเส้น
หมูเค็มครับหมูเค็มหมูเค็มจ้า อ่าเนาะมันจะแซ่บหมูเค็มเอานี่ ได้หลายอย่างเลย ครับ
ปกติแฟนหนูเป็นคนกินกับข้าวยากนะไปกิน
จ้ากินให้มากไปครับ
เอาไหนคะ
จ้าเอาหมูเค็มครับนี่ถุงละ20
จ้า
20อันนี้ต้มแซ่บไส้หมู
ค่ะต้มแซ่บไส้หมู
นี่เป็นแนวเป็นแต่แซ่บอืม
อะไรคะ
ทางนั้นเพิ่นก็ ขายดีนะครับ ขายดี ขายดี จ้า นี่ได้แล้ว เอาได้ละ นี่ <laughs> ได้อะไรจ๊ะ ได้นี่นะครับ ทางนี้จะเบิดก่อน นี่จะเบิดก่อน นี่นะครับ จ้า โอ้ อันนี้โหยบอกครับ
โหยไก่ลูก
โหยไก่นะครับ นี่ โอ้ นี่ มีแต่แนวแซ่บๆ เมื่อกี้เขาได้ผัดเผ็ดปลาดุก <laughs> อ๋อ ออกมาขายตั้งแต่จักโมงครับคุณแม่
4 โมงลูก
ตั้งแต่ 4 โมงเขาก็มาแล้ว อ๋อ นะครับ ก็ทำจนเบิดเนาะ อันนี้มันทำเร็วนะครับ มาได้ตลอดนะครับ ขายทุกมื้อเลยนะครับ ทางนี้ก็มีหลายแนวพี่น้อง หลายแนวเนี่ยกินหลายอย่าง <laughs>
คือร้านนี้อยากคนละพัน
นี่นะครับ ได้ย่างไปย่างมาก็ได้หลายอย่างแล้วนะครับ ได้กับข้าวไปกินแล้ว เอ้า นี่ เราก็ใส่ตะกร้ารถเรานะครับ มา พร้อมลุยต่อนะครับ